ถึงหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงวันนี้เสร็จแล้วได้ดูแล้ว
ดีใจค่ะ เพราะว่าคือเราอ่านหนังสือมาแล้วก็อยากที่จะเห็น ภาพในจินตนาการนะคะ พอรู้ว่ามันจะมาทำเป็นหนังก็รู้สึกว่าอยากจะดูเร็วๆอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นหนังที่ มีความสุขตั้งแต่ทีมงานแล้วอะค่ะแม้เรื่องของกะทิจะเป็นเรื่องราวที่มีความเศร้าความสูญเสียอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นความสูญเสียที่ดูแล้วอมยิ้มได้ แล้วก็ไม่ได้ฟูมฟายจนเกินไป แล้วก็ให้แง่คิดอะไรกับคนดูได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ดีใจ ที่จะถ่ายทอดความสุขของกะทิไปถึงคนดูอะค่ะ
แล้วมีส่วนร่วม ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะนอกจากนักแสดง
อ๋อก็มาเป็นนักแสดงเนี่ยนะคะ แล้วก็ได้มาเป็นผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วยผู้กำกับ
เป็นยังไงบ้างยากง่าย
ก็ถ้าถามถึงยากมันยังไม่ยากมากนะคะ เพราะว่าอย่างพี่เจนเขารู้ว่าเราสนใจเขาก็ให้โอกาสในการที่จะแบบมาเป็นผู้ช่วย แล้วก็คือจริงๆเขาก็มีผู้ช่วยคนอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ไปเป็นผู้ช่วยเสริมเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ไปดูในเรื่องของ acting น้องๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เรายังพอมีความรู้อยู่บ้างจากการแบบงานที่เราแสดงมาอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นงานแบบด้านอื่น ๆเลยเนี่ยก็ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะอะค่ะ เพราะว่าพี่เจนเขาก็พยายามป้อนข้อมูลให้เราเยอะมาก เหมือนพยายามอยากจะให้ความรู้เราให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่า ด้วยระยะเวลามันสั้นนะคะ2 ปีไอ้2 เดือนขอโทษที2 เดือนเองมันก็ยังเรียนรู้อะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่
กดดันไหมคะคนมองว่าเป็นดาราแฟชั่นหรือเปล่ามาทำหนังอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าที่มาทำเราไม่ได้รู้ว่าคนอื่นๆเขาทำกันหรือเปล่าหรืออะไรไม่ได้ตามกระแสหรือไม่ได้อะไรมันเป็นความรู้สึกว่าสนใจส่วนตัวที่อยากจะเรียนรู้นะคะ แล้วก็ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสเราก็อยากจะทำอะค่ะ
คนจะมองว่าตามรอยพี่อาริยา
อ๋อพี่ป๊อป ก็ไม่ได้ตามรอยไม่ได้ตามรอยอะไรนะคะ แต่ว่าก็ชื่นชมพี่เขาอยู่นะคะ ก็ได้ตามดูหนังพี่เขาแต่ว่า อันนี้รู้สึกว่ามันเป็นความสนใจส่วนตัวมากกว่าที่อยากจะรู้ ซึ่งเราจะได้ทำหรือไม่ได้ทำนั่นก็ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ
เปิดตัวแฟน
ไม่เปิดไม่เปิดไปแล้วไปดูหนังแล้วเขารอฉายแล้วพี่
โอเคค่ะ